ต้องกำหนดให้เห็นโครงกระดูก นั่งชัดเจนโครงกระดูกที่ตัวตรงนั่นนะ ชัดเจนนะนั่งก่อนเราเดินอย่างนี้ก็ให้นิมิตให้เห็นโครงกระดูก ทางจิตใจมันชัดเจน นิมิตทางธรรมมันจะได้โผล่ขึ้นมาว่า เห็นนี่เขาเรียกว่าเห็นด้วย สัญญาและด้วยปัญญา มันจะไม่ได้มองเห็นคนเป็นตัวเป็นตนบ้าง ฝึกแยกฝึกแยะอะไรให้มัน เด่นมันชัด ถ้าเรา เอาสมาธิอย่างเดียว เราเอาไม่ฝึกให้มันเกิดนิมิต ให้ เกิดปัญญานะมันก็ จะสงบเฉยๆเลย ก็มันจับนิมิตยังไม่ได้นะ นิมิตเรามันยังไม่เด่น กรรมฐานเรายังไม่เด่น มันก็ไม่เกิดปัญญา มันไม่น้อมไปทางวิปัสสนา ให้ใจมันรวมเฉยๆ ก็ให้กำหนด ไปทาง เห็นโครงกระดูกหรือว่าเห็น คนกำลัง เปื่อยเน่าหรือว่าน้ำเหลืองกำลังไหล นอนยุบยับ ยุบยับ ยุบยับอะไรนี่ หน้าสะอิดสะเอียน อะไรที่สุดอะไรนี่ เหม็น ต้องภาวนาให้มันเกิดอย่างนี้ เดินอยู่ก็เห็น นั่งอยู่ก็เห็น นอนอยู่ก็เห็นเลยให้มันเห็น ให้มันเห็นชัดเจนนะ เห็นด้วย สัญญา ความนึกคิด เห็นโดยปัญญาที่เรากำหนดขึ้นอะไร ก็มันยังไม่เห็นโทษมันนะ เมื่อกี้นี่พูดไปแล้วยังไม่เห็นโทษมัน ถ้าไม่เห็นโทษมันก็ไม่ยอมละ มันยังไม่เห็นความ โทษที่ความระนึกและคิดหรือว่าที่เรากำลังทำอยู่ เมื่อยังไม่เห็นโทษมันก็ คิดไปเรื่อย มองว่ารวมตัว สวยเป็นตัวตน อะไรอย่างนี้นะ เป็นบุคคลอะไร เพราะว่าเราไม่เห็นโทษมัน นึกคิดยังไม่พอนะ ถ้ามีโอกาสมันก็พูด อย่างนั้นน่ะมันค่อยต่อไปนะ ก็พระพุทธเจ้าท่านไม่ใช่คนธรรมดาหรอกนะ ก็ต้อง เอาอย่างท่านบ้าง ที่เราอาจจะมองว่าธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันไม่ใช่ธรรมดานะ สิ่งที่เราปล่อยให้มันเป็นมันเคยชิน มันไม่ใช่ธรรมดานะ มันแก่ขึ้นแก่ขึ้น ตัวมันเริ่มออกขนนะ เราต้องแก้อารมณ์แก้ความคิด เราต้องเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นอะไรนะ มันไปเดินไปก้าวหนึ่งกลับไปสามก้าวมันไม่ได้ เดินไป สามก้าวกลับมาก้าวหนึ่งค่อยยังชั่วหน่อย มันยังไม่ขาดทุน ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เราต้องช่วยตัวเอง เราต้องแก้ ต้องรีบแก้ ต้องแก้เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอ เป็นนิมิตกระเด่นกระดูกมันเด่น กระเด่นเหมือนกับที่เรา นึกเห็นภาพที่เราชอบเราหลงมันเด่นอย่างนั้น แต่ภาพที่มันเรา เพ่งแล้วพี่นะเกิดปัญญาให้มันเด่นอย่างนั้น เรากำหนดบ่อยๆบ่อยๆมันก็ เข้มแข็งขึ้น เราก็มีความเห็นผิดมีความคิดผิดว่าเอ๊ะไม่เป็นไรมั้งเราปล่อยไปอย่างนี้ วันหนึ่งเราคงสู้มันได้อะไรอย่างนี้มันหลอกเราไปเรื่อยนะ มัน อะไรอาวรณ์นะ ใช่ไหม มัน เราจะเป็นที่จะต้องตัดมัน ต้องทิ้งเงิน อย่าไปกลัวมันหมดรสหมดชาติหมดกิเลส ไม่หมดรสหรอกยิ่งรสหอมรสหวานรสมัน สมบูรณ์ทุกอย่างจนไม่มีอะไรที่จะพูดนะ ถ้าเราออกจากสิ่งอันนี้มันต้องทรมานนะ มันต้องเหี่ยวแห้งมันต้องอะไรนะเพราะกิเลสมันจะตาย เหมือนกับคนป่วยนี่แหละ คนป่วยมันก็ทรมาน ธาตุขันธ์มันจะแยกกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเรา รู้ว่า คุณประโยชน์ของเราที่จะได้รับมันมาก มันก็เหมือนกับเราเดินธุดงค์ เมื่อเราหิวน้ำเราขาดแคลนน้ำอย่างนี้แล้วมันก็ตะเกียกตะกายหาน้ำดื่มหาอะไร ถึงจะหน้าผาหรืออะไรอย่างนี้ห้ามก็ยังไม่ฟังบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งลงไปเลย ให้ไปอีกสักหน่อยก่อนมันยังไม่ยอมนะมันลงจะได้อะไรอย่างนี้นะ มันตะเกียกตะกายหา น้ำหาอาหารนะ กิเลสนี่ก็เหมือนกันนะ มันกระวนกระวาย ระส่ำระสาย มันทรมาน เพราะว่ามันจะตายนะ เรารู้มันอย่างนี้เราต้องยิ่งสู้มันนะ สู้มันอย่างสนุกอะถ้าไม่สู้อย่างนี้มันก็ ไม่มีโอกาสสู้นะ ถ้าเราไม่สู้อย่างนี้มันก็เป็นการปฏิบัติผิดทาง มันก็ไม่ได้ทวนกระแสนะ จะขึ้นภูเขา มันต้องเหนื่อย จะข้ามทะเลมันต้องลำบาก การข้ามนิวรณ์ทั้งหลายทั้งปวงนี่มันต้อง เผชิญกัน น่าดูนะ เผชิญกันอย่างสนุกสนาน เมามันนะ เราไม่ได้สู้เลย ไม่ยอมสู้เลย แล้วก็มาเห็นโทษ ของความ ที่ตกอยู่ในอำนาจ ของมนต์ดำของ กิเลสเลย คิดว่าเป็นของดีของวิเศษไป พุทธเจ้าท่านบอกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะ ที่เราฟังดูอย่างนี้มันอาจจะไม่รู้จักนะ แต่ว่าถ้าเราผ่านไปแล้วเราถึงจะรู้จักนะ เราฟังคนอื่นพูดเราคิดว่าเขาเป็นบ้าอีก พูดอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง มันจะสบายได้ยังไง มีทุกข์แก็บ เกือบตายแล้วนี่มา ถ้าสู้มากกว่านี้จะไม่ทุกข์มากกว่านี้เหรอ คิดไปแหละ นี่เราไม่ได้รับความสุข เราต้อง กลับมาหาความสุข ทางธรรมเยอะๆนะ กลับมามีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวสบายนะ ปล่อยวางทุกอย่าง ปล่อยวางความชอบความไม่ชอบลาภยศสรรเสริญอะไร กลับมาหาสติสัมปชัญญะนี่ให้มันสมบูรณ์ที่สบายนะ เดินก็สบายนั่งก็สบายนอนก็สบาย ทำอะไรอยู่ก็สบายอย่างนั้นนะ เพื่อที่จะให้มัน มีความสุขในธรรมนะ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของปลอมเป็นของหลอกลวงเป็นพยับแดดเป็นลมที่ผ่านไปผ่านมาเฉยๆ เราไปวิ่งตามพยับแดดไปวิ่งตามลมไปวิ่งตามสิ่งแวดล้อม มันก็ทุกข์เราเปล่าๆนะ ให้เรากลับมาหาเนื้อหาตัวเยอะๆเราจะได้เป็นอิสระเป็นตัวของตัวเอง ให้มันมากๆนะ ต้องภาวนาเข้า ถ้าเราได้รับความสุขอย่างนี้เยอะๆมันก็มีพลังได้จิต เห็น สิ่งต่างๆมีแต่ มาเสียบมาแทงมาทำให้เรามัวหมองทำให้เราสกปรกเฉยๆ แสดงว่าพลังภายนอกมันดึงดูดเราได้ พลังสมาธิพลังปัญญาเรามันยังไม่พอ ต้องภาวนาเข้าอีก ทั้งความสงบทั้งปัญญาทั้งเพิ่มเข้าอีก ข้าวเปลือกนี่ไม่สำคัญสำหรับหมา ลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์ไม่สำคัญสำหรับเรา ชาตินี้เราจะเอาให้เหมือนวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี้เราจะปล่อยวางทุกอย่างอะไรอย่างนี้ ให้เราตั้งอกตั้งใจอย่างนี้ ปล่อยไม่ได้ ก็ปล่อยได้สักคืนหนึ่งก็ยังดีนะ เดี๋ยวมันก็จะ เป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องมองไกลเราปล่อยวางในปัจจุบันนี้นะ รู้อารมณ์ในปัจจุบันนี่นะ ให้มันมากให้มันลึกซึ้ง เดี๋ยวมันก็จะเป็นลูกโซ่ของมันไปเรื่อยๆมันรู้ที่พักรู้ที่ปลอดภัยแล้วมันก็จะเข้ามาหามันเอง แต่ถ้าเราเจริญแต่สมาธิ เราไม่ได้เจริญปัญญามันก็ ลืมตาเมื่อไหร่ก็เจอกันเมื่อนั้นน่ะ ขาอ่อนเมื่อนั้นน่ะ เพราะว่ามันเจริญแต่ สติสมาธิเฉยๆปัญญามัน ตัวสัมปชัญญะเราไม่ได้เอามาใช้งาน ทีนี้ต้องเพิ่มเข้าอีกเนี่ย แสดงว่าบทเรียนที่เราผ่านมานี้ก็ทำให้เราฉลาด ทำให้เราหายโง่ ต้องสู้ไหม ต้องดัดตัวเอง ต้องแก้ไขตัวเอง บางคนโอ้คนอย่างอาตมานี่นะ สีดำอย่างนี้มันใครจะมาสนใจ วะนะ เดี๋ยวผู้หญิงรู้คำสีชมพูนี่หายากว่ะ ต้องเข้าไปแล้ว ถ้าว่าอย่างนี้ เพราะว่าศัพท์ที่ เขารู้กัน ถ้าไม่ ได้พบได้เห็นชาตินี้กับชาติหน้าก็คงได้พบได้เห็นนะ ทีนี้ก็ ไม่ได้นะ โทษของความคิดความอะไรนี่ชัดเจนขึ้น มรรคผลนิพพานนี้มันต้องผ่านขั้นตอนระดับอย่างนี้อย่างนี้ ที่นักปฏิบัติที่ปฏิบัติไม่ได้ไม่ผ่านก็เพราะว่า ขาด ขั้นตอนระดับอย่างนี้อย่างนี้ คิดว่าไม่สำคัญเลย เอาไปมากันหลายปีหลายพรรษาก็ ไม่ก้าวหน้าให้หรอก เพราะมันไม่ได้ดัดไม่ได้แก้ไขตัวเองไม่ได้ ปรับปรุงอะไร ก็นักว่าเราก็เป็นนักที่ ต่อสู้ บอกว่าผิดก็ ยอมรับว่าผิด บอกว่าถูกก็ยอมรับว่าถูก ไม่เอาตัวตน เป็นประมาณเอา ธรรมะเอาความถูกต้องเป็นประมาณ ก็ดีแล้ว เหมือนกับตุพงไม่ได้นะ ตุพงบอกว่าไม่มากุดพระอุดนี่ ยังดันไว้ว่ามันไม่ใช่กุดพระอุดกุด สงฆ์ไม่ว่าอีก มันมาว่าอย่างนั้นได้ยังไง อันนี้มันเป็นความผิดที่ร้ายแรงมาก ความผิดอย่างหนักเลยนี่อย่างนี้ ไม่ใช่ แนวทางของพระเจ้านี่ เต็มอัตราเลยนี่ คล้ายๆว่าจริตเรามัน แรงทางนี้ จริตเรามันแรงทางนี้ เรา ต้องแก้ไขจริตตัวนี้ จริตคนเรามันหลายอย่าง แต่จริตเรามันแรงทางนี้ก็ต้องแก้มัน เป็นสังโยชน์หรือว่าเป็นสัญชาตญาณ ที่มันฝังเราอยู่ เราต้องแก้ไขมันนะ ไม่ต้องอารมณ์อร่วยให้มันเนี้ย ร้องไห้วันละหลายครั้งมันยังไม่เข็ดหรอก เพราะว่ามัน ไปแก้ปลายเหตุไม่ได้แก้ต้นเหตุ คนอื่นไม่รู้ก็ไม่เกี่ยว เอาเรานี่แหละ ในโลกนี้มัน ขนโคมันก็ต้องมากกว่าเขาโค เราถือว่าอย่างนั้น อินทรีย์คนเรามันก็ไม่เหมือนกัน ก็ สู้มันเดี๋ยวนี้แหละเอามันหมดไปเดี๋ยวนี้แหละ ถ้ามันหมดแล้วมันก็ไม่มีปัญหาละ อย่าไปสนใจมันเรื่องอื่น คิดว่าเรามีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้เราต้องสู้ให้มันหมดกิเลสไปเลย เรื่องมันไม่หมดมันต้องเอาไว้กัน ก่อนนะ เราอย่าไปว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวออกพรรษาแล้วเราจะสึกอยู่หรือว่า อีกไม่แน่เราอาจจะไม่สึกอะไรอย่างนี้ เราไม่ต้องสนใจอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องดับทุกข์ เราสนใจ ว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะสู้อันนี้ได้ถึงจะหมดกิเลสตัวนี้ได้อะไรอย่างนี้ ไม่ต้องไปคิดไปไกล เพราะไอ้ความคิดนี่แหละทำให้เรา มันไปไม่ได้ ความคิดนี่แหละทำให้มันผูกเราไว้ แต่เราต้องฆ่าตัวนี้นะก่อน เอาตัวนี้แหละ เอาที่เก่งเลย เอาเลย เป็นฐานเป็นบารมีเป็น เส้นทางที่เราเดินไป พอ นี่แหละเหมือนกับเราเดินไปเนี่ย เดินไปเราถางป่าไปถึงตรงนั้นมันก็หยุดแค่นั้นนะ ถ้าเราถางต่อมันก็ไปเรื่อย สงสัย
ครับ
บางทีเราอาจจะคิดว่ามันลำบาก เหมือนกับเรา ไม่เคยงานเราไม่เป็นงานอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเรา เข้าใจแล้วอะไรอันนี้แล้วมันก็เป็นของที่ง่ายมากอะไรอย่างนี้มาก
มาเหมือนกันกับเรา
ก็บารมีคนไม่เหมือนกันนะเว้ย ใจก็เหมือนกับเราได้ยังไง โรคแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็โรคปวดท้องบางคนก็โรคปวดหัวปวดขาปวดแข้งอะไรไม่เหมือนกันจริตไม่เหมือนกัน การสั่งสมมาไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ กรรมตัวไหนของเขามันจะโผล่ออกมา บางคนเขาก็เคยไปเกิดใน ชั้นพรหมอะไรเขาท่องเที่ยวอยู่พรหมนานเลย เขาลงมาเขาก็ เฉยๆอย่างนี้ บางคนก็ไปเกิดที่สวรรค์อะไรอะไร มาเกิดที่นี่มันก็ มากหน่อยอะไรอย่างนี้ มันไม่การเกิดไม่เหมือนกันอะไร แต่กรรมคนมันก็ไม่เหมือนกัน กำลังใจนี่สำคัญนะ อย่าไปกลัว ทำอะไรอย่าไปกลัว เขาจะเป็น นักกีฬา ระดับโลกหรืออะไรนี่เขาไม่กลัวคู่ต่อสู้หรอก เขาเห็นช้างตัวใหญ่ๆนี่เท่ากับแมลงหวี่นะเขาไม่กลัวหรอก ไม่ว่าจะ ยังไงยังไงเขาไม่กลัวหรอกนักปฏิบัติเหมือนกันไม่กลัว สู้ล่ะ อย่าไปท้อไปถอยมัน ทีนี้สติ๊กทั้งคืนหรือว่าอดข้าวกี่วันจะ เจออุปสรรคอะไรต่างๆนานาอะไรไม่ต้องกลัว ขึ้นห้วยลงภูเขา ลงทะเลอะไรไม่ต้องกลัว พร้อมที่จะสู้ทุกเมื่อนะ ถ้ากลัวแล้วมันทุกข์ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้ คิดสารพัดอย่าง อย่าไปกลัวมัน พุทธเจ้าท่านถึงว่าพลังจิตนี่สำคัญมากพลังจิตที่เข้มแข็งพลังจิตไม่กลัวพลังจิตที่จะต่อสู้พลังจิตที่มีสัมมาทิฏฐินี้ ถ้ามันมีกำลังเมื่อไหร่นี้ให้รีบสู้ให้รีบปฏิบัติ อย่าไปท้อแท้ท้อถอยมัน ก็สงสารอยู่ สงสารนะที่ให้ทำข้อวัดอย่างนี้ให้เข้มแข็งอย่างนี้ ถ้าไม่สงสารก็ปล่อยไป ตามยถากรรม ตามที่มันจะเป็นอะไร อันนี้ก็เพราะความสงสารนะที่ให้มีข้อวัดปฏิบัติที่หนักแน่นที่เข้มแข็งที่ จะต่อสู้ เห็นโรโรเป็นพระโรโรมันเป็นไม่ลำบากนะ ไปหาเอาที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องมาหาที่วัดแพทย์อย่างนี้ ปรับปรุงตัวเองอย่างเต็มที่นะ เสียชื่อเสียประวัติ ป่าช้าก็ต้องไปภาวนา ไม่ใช่ว่าไปนอนให้มันถึงพรุ่งนี้เช้ากลับมา ต้องพิจารณา ให้มันเกิดสติเกิดปัญญา เพื่อที่จะต่อสู้กับกิเลสเพื่อจะเห็น สภาพตามเป็นจริง หรือไปฟังเขียดมันร้องฟังไปฟังมาก็หลับไป พิจารณาทบทวน ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความไม่มีตัวไม่มีตน เราต้องต่อสู้เอาอิสรภาพ ของเราคืนมาคือความไม่มีตัวไม่มีตน ไปเที่ยวก่อนนี่นั่งสักกี่นาทีทิ้งหน่อย นอนเลย
เกิดเหตุ มัน
ดีแล้ว ก็จะได้ปรับปรุง ให้เห็นโทษเห็นภัยของตัวเอง ถ้าเราไม่เห็น โทษเห็นภัยตัวเองเนี่ยมันละไม่ได้นะ มันก็ว่าแต่ตัวเองถูกอยู่นั่นนะ มันไปว่าคนอื่นโน่นผิด ไม่ใช่โทษใหญ่ น่ากลัวที่สุดมันก็ยังว่ามันถูกอยู่นั่นนะ เห็นโทษบ้างหรือยังเห็นโทษตัวเองบ้างหรือยัง หรือว่ายังไม่เห็นเลย ฮะ มันต้องเห็นโทษเห็นความผิดของตัวเอง เห็นความประพฤติเห็นการกระทำของตัวเองอย่างชัดเจน ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างเก่านั่นแหละ มันก็นั่งคิดนอนคิด อย่างเก่านั่นแหละ มันก็สงวนหวงแหนอยู่นั่นแหละ